อืม โอ้ยคำนี้ไงพี่น้อง อืม อืม สำบายดีสวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้พบกับบ่าวยะออนทัวร์ครับผมวันนี้บ่าวยะออนทัวร์พาพี่น้องมากินข้าวกินน้ำครับผมนี่ครับพี่น้อง โอ้โหเมนูวันนี้จัดจ้านเผ็ดๆแน่นอนครับผมวันนี้แจ่วปลาร้าแจ่วปลาแดกพี่น้องแล้วก็บ่าวยะเจียวไข่พี่น้องแล้วก็มีแหนมนะครับผักเครื่องเคียงพี่น้องผักกาดผักชีพี่น้องบักเขือบักแตงนะครับผมโอ้โหนะครับผักกาดเฮียนผักชีโอ้ย โอเคพี่น้องพาพี่พาน้องลงมือครับผม วันนี้บ่าวยะขออนุญาตกินข้าวสวยใส่มือนะพี่น้องเด้อนะครับ บดามาครับผมไปครับ ลงมือ แหนมกันเลยพี่น้องนี่ แหนมหมูนะครับ ผักกาด โอ้ยพริกอืมครับพี่น้อง อืม พริกล้วนๆ แจ่วพริกกับปลาร้าครับ โอ้ โอ้ย ครับคำนี้ครับพี่น้อง แหนมหมู พริก พริกล้วนๆ ผักชีหอมๆพี่น้อง หมักพริก อืม อืม เมนูบานๆเนาะ แหนม โอ้ยคำใหญ่พี่น้อง อืม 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 โอ้ พริกพี่น้องพริกพริกโอ้ยใส่ปาก อืม อืม คำใหญ่ อืม ไข่ครับ แซ่บไปเลยเพิ่มเข้าไปน้อง อืม ข้าวถ้วยที่สองนะครับ แซ่บ ฮอต พริกล้วนๆอืม อืม มาเด้อมาเด้อครับพี่น้องครับผมกินข้าวนำบ่าวยะพี่น้อง มื้อนี้อาหารง่ายๆพี่น้อง แจ่วบักพริกกับผักพี่น้องแจ่วปลาแดกพี่น้องกับผัก อืม แซ่บ อืม ครับผมพริกครับพี่ใหญ่ แหนมเนาะ อืม อืม พี่น้อง อืมกรอบ โอเคครับพี่น้องครับตอนนี้ครับบ่าวยะออนทัวร์พี่น้องพาพี่พี่น้องนะครับกินแจ่วปลาแดกพี่น้องนะครับบักพริกเผ็ดๆพี่น้องบ่เบิดดอกครับมันหลายนะครับผม เต็มถ้วยเต็มชามครับ อาหารเครื่องเคียงพี่น้อง แหนมหมูไข่เจียวผักกาดผักชีพี่น้องบักตงบักแตงนะครับผมบักเขือนะครับโอ้โหแซ่บๆพี่น้องก็ถ้าเกิดว่าอยากกินบ่ดีพี่น้องกินมุมมามกินไม่สุภาพนะครับกราบขอโทษขออภัยนะครับผมนะครับขอโทษหลายๆนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้บ่าวยะพี่น้องเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปต่อๆไปวันนี้บ่าวยะออนทัวร์สบายดีสวัสดีครับผมเจอกันคลิปหน้าครับผม ไปครับ